สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพขณะนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองแคซานะครับ เราจะไปดูความคืบหน้าของการสร้างบ้านพักครูนะครับ ขนาด แปด ครอบครัว ว่าดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้ว ซึ่งได้เริ่มลงมือนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับ แต่วันนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วก็ไปดูความก้าวหน้านะครับ โอ้ขณะนี้การก่อสร้างดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ได้ขึ้นเสาขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เทฐานรากแล้วนะครับ ก็วันที่เก้านะครับมาเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะครับ มาร่วมกันลงเสาเอกนะครับ มีพิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์นะครับ เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลขอ อนุญาตพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ให้การดำเนินการก่อสร้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ โอ้ฐาน ทุกอย่างนะครับได้มาตรฐานนะครับแม่มาตรฐาน โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ภาพที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คืองานก่อสร้างเทฐานรากนะครับ โอ้เรียบร้อยอย่างดีเลยนะครับ ก็มั่นคงแข็งแรงนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานช้าคุณครูจะได้มีบ้านพักที่อบอุ่นปลอดภัยและมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ